สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ ผมได้เดินทางมาที่จังหวัดหนองคายนะครับผมเนาะ มาตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับผม เดินทางมาส่งของให้แม่เฒ่าอยู่ที่หลวงพระบางครับผมเนาะ ก็ถือโอกาสครับผมเช้านี้ครับผม เมื่อคืนพักอยู่ที่หนองคายนะครับ เช้านี้เดินทางมาที่ วัดโพชัยนะครับ หรือว่าวัดหลวงพ่อพระไสยครับ เดินทางมากับน้องคำแพง แม่น้องคำแพงครับ นี่ครับ หลังจากกราบไหว้แล้วกับมาทายให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะ ที่วัดหลวงพ่อพระไสยนะครับ มี หลวงปู่ศิลาด้วยนะครับ นี่ครับ มีหลวงปู่ศิลาด้วยนะครับ รูปเหมือนครับ หลวงปู่ศิลานะครับ นี่ครับ คาถาบูชา หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับผม สาธุปู่เด้อ ขอให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง เอฟ ซี ทางช่อง ที่เห็นคลิปนี้อยู่นะครับ อธิษฐานเอาครับผมเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับ วัดโพชัย หรือว่าวัดหลวงพ่อพระไสยครับ ไปไหนแล้วน้องคำแพง น้องคำแพง นี่ครับ คำแพงจ๋า คำแพงจ๋า นี่ครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เดินทางขึ้นไปไหว้หลวงพ่อพระไสยน้ำกันครับผม วันนี้ วันจันทร์นะครับจะว่าคนเยอะมากครับผมเนาะ ลานจอดลานจอดรถครับ รถทัวร์เยอะมากครับ อากาศดีครับผมมื้อนี้วันหนาวครับ อยู่ที่หนองคายนะครับ เดี๋ยวหลังจากบ่ายแล้วครับผมเนาะจะพา เอฟ ซี ทางช่องครับผม ไปเหมาลอตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ หน้าวัดโพชัยนะครับ เพราะว่ามีแผงขายเยอะมากครับ คำแพงวิ่งไปก่อนแล้วนะ พา เอฟ ซี ทางช่องเดินทางครับผม มากราบมาไหว้ขอพร หลวงพ่อพระไสยครับ มาไหว้หลวงพ่อพระไสยนะครับ นี่ครับก็ถือว่าสวยงามมากครับผมเนาะถ้า เอฟ ซี ทางช่องเห็นคลิปนี้อยู่นะครับผมเนาะอธิษฐานเอาครับผมนี่ครับอะไรลูกไปหาแม่ไปเลยปะไปไปหา
ใส่ตัง
เดี๋ยวเขาเสียตังค์หาแม่ก่อนเร็วปะ
โอ้ย
นี่ครับคำแพงไหว้ปู่ลูกมาไหว้ปู่ก่อนเร็วสาธุสาธุปู่เด้อองค์หลวงพ่อพระไสยขอให้ลูกหลานเดินทางไปใส่กับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงมีให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ครับผมเนาะปู่อธิษฐานเอาครับผมเนาะสำหรับใครที่ไม่เคยมานะครับสำหรับใครที่เดินทางมาที่หนองคายครับผมเนาะก็เดินทางมากราบมาไหว้ได้ครับผมอยู่ที่วัดโพชัยนะครับพระอารามหลวงครับหรือว่าวัดหลวงพ่อพระไสยครับนี่ครับรวยรวยรวยเด้อสาธุปู่เด้อสุขภาพแข็งแรงคำแพงเดี๋ยวอยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเด้อคำแพงเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไหว้ปู่ก่อนสวัสดีจ้าก่อนเร็วสวัสดีจ้าก่อน
เก็บบัตรที่ตาใจรถแล้ว
ไหนไม่เห็นเป็นสวัสดีจ้าเลยครับมากับน้องคำแพงแล้วก็แม่น้องคำแพงนะครับสาธุปู่เด้อเพราะว่าครับผมเนาะผมเวลาผมมาหนองคายครับผมก็มาเดินทางมากราบมาไหว้ประจำครับผมเนาะนี่ครับ
แล้วแม่ขอแลกปู่ได้ไหมเนี่ยแลกตรงไหนเนาะแบงค์ยี่สิบ
มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวพ่อเอาให้
กำแพงอยากหยอด
เดี๋ยวพ่อเอาให้
แต่แบงค์ร้อย
เดี๋ยวพ่อเอาให้เดี๋ยวพ่อเอาให้เอาให้แม่ให้แม่ถือเอา
ยังพอจะเอา
คำแพงชอบทำบุญนี่ครับทำบุญทำบุญโอเคลูกถึงไหมโอเคครับทำบุญโอเคครับโอเคลูกปะเรา
ด้วยอัน
อันเดียวพอแล้วลูกนี่ครับคำแพงครับผมเนาะฝึกคำแพงแต่หน่อยครับผมเดี๋ยวทำบุญครับผมเนาะกาถือว่าเสริมบุญบารมีไปครับผมคลิปนี้เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องไปเหมาลอตเตอรี่ดีกว่าครับหลังจากพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมไปไหว้หลวงพ่อพระไสยมาครับผมเนาะก็จะมาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม เพื่อโชคดีครับผมเนาะ
เอาเชือกหนาวัดได้ไหม
เออพี่เอาโชคสวัสดี
คิดว่ามันต้องได้โชคล่ะบ่มีผู้ใดโดนหรอเด้บ่เห็นเขาเจ้าหายน่ะ
แมนครับผม
อ่ะพี่นี่เราเป็นคนแรกร้องเท้าหายเนี่ย
เกือบหายครับผมเมื่อกี้นี่ ต้องเท้าหายครับ
กูจักบาทถามดู
อ่า
ฮะ
กูจักบาท
คือจังหวัด
เมื่อหลายดอกแม่สองสามร้อยนี่แหละ
เออล่ะเขาก็ที่หลังอย่าใส่กูละหาสิบบาทนะ
<laughs> รองเท้าหายครับผมเนาะ
มันยังบ่เสีย
อ่า
โทษนะคะได้
ครับผม
เยอะเยอะแม่แม่เขาอยากมา
อืม อยากเอาอะไรหนูจะเอา
คำ
เดี๋ยว
อะไร
แพง
นะเขามาขายเนาะแต่ว่าไม่ขายนะยางตีเปิมแล้วนะ
คำแพง หยิบให้พ่อหน่อยเร็ว
มาหยิบเร็วๆมา
สุดสวยค่ะ
เนี่ยมาหยิบชุดอย่างนี้เนี่ยมา
สุดสวยมาหายายหน่อยลูก
เอาโชคใหญ่ให้พ่อป๊าป๊าเร็วๆ
เอาตัวไหน
หนึ่งศูนย์สาม
อ๋อเบอร์ห้องเมื่อคืนใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ครับนอนห้องหนึ่งศูนย์สามครับเมื่อคืนนี่ครับ
คุณพี่ แม่นบ่
ปูปูเพิ่นก็
เอาสุดใหญ่ไปน้ำเนี่ยเนาะ
ปูเพิ่นก็บอกค่ะ
เมื่อคืนนอนห้องหนึ่งศูนย์สามนะครับเมื่อคืนครับ พักอยู่ที่หนองคายครับผมเนาะ
คุณคะ คุณมาเอาตัวนี้หน่อยค่ะคุณ
ก่อนหายเลยคู่ละสี่ห้าพันก็เจ้ามา
คันเราถือรางวัลที่หนึ่งเรามีหลักฐานเราเด้อเราถ่ายไว้เบิดแล้ว
งานบ่ เมื่อเท่ากับหายกันบ่พ่อ
คู่ละสี่ห้าพันเองก็ยังหาย
อ๋อครับผม
ก่อนสมัยแต่ก่อนตั้งแต่
ผมหลังจากผมขึ้นไปไหว้ปู่ลงมาครับผมเนาะ
แต่เพิ่นมีล็อกเกอร์อยู่ว่าแม่นบอก
รองเท้าหายครับผมว่ามีครับผมแม่ครับ
ทั้งข้างๆพุ่นน่ะ
ล็อกเกอร์ ผมขึ้นทั้งหน้าไหม
บ่
ขึ้นทั้งหน้าไหม
ที่ขึ้นนั่น
ไหว้ปู่ข้างหน้าไหม
เด็กมันก็อะไรมามันใส่
ว่ามันทั้งข้างๆ
ข้าง
รองเท้า
น่ะมี
มาอย่าไปใส่
ราคาสี่ห้าพัน
ล็อกเกอร์เออ
แพง
มันมามัน
ครับผมแม่
ขันว่าครูแพงเราคนอยากได้ของเฮา
แม่นครับ
มาหยิบตัวนี้ให้พ่อหน่อยเร็วๆนี่
เชื่อไอ้เกิดยางรองเท้านะ
มา
เอาชุดเดียวนี่แหละไม่ต้องเอาเยอะ
รองเท้าตีนไอ้รถนะ
เอาเอาอยู่
เอาไหน
จะเอาเก้าหก
มา
มีค่ะคุณ
เก้า
คุณคะขอประเดิมมาได้ไหม
เก้าหก
เอาถือให้หน่อยสิ
เจ็ดเก้าหกได้ไหม
เก้าหก
ไอ้ไอ้หนูขอประเดิมนะ
เก้าหกดูก่อน
เอาเก้าหกนี่แหละ
ขอประเดิมเลยจ้ะ
มาเก้าหกศูนย์เก้าหกนี่แหละ
คุณคะ
เอาอะไรอีกครับ
คุณ
เจใบหนึ่งอ่ะ
อ่าให้ไม่นอกแรงจ่ายให้เลยเอาเก้าหกนี่แหละตัวเดียวพอแล้ว
ไอ้ไอ้
นี่เด้นี่เด้เรายื่นให้อีกอยู่น่ะ
ไอ้ ไอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาขอประเดิมนะมาพ่อไหนประเดิม
จะบาทเนี่ยสี่ใบ
อันนี้ห้าร้อยแปดสิบประเดิมประเดิม ค่ะรางวัลใหญ่ค่ะเอารถ
เอา เอานี่แหละ
ประเดิม
อยากขายให้เด็กน้อยนี่แม่มายายอยากขายให้เนี่ยมาหยิบเนี่ย
มัน จ่ายมันก่อนเจ้านี่ จะบาทพอเนี่ย
นี่สามร้อยครับผม
ประเดิมให้ยายหน่อยยายยังไม่ได้ขายเลยเร็ว
สามร้อยโอเค
ได้ขอน้ำเงิน
เดี๋ยว
เนาะ ได้
อันนี้
ครับผม
เจ็ดสองหามีได้จ้ะเจ็ดสองหา
เอาจ่ายเพิ่นไปร้อยหนึ่งตัวนี้ โอเค
ๆไอ้ ไอ้จะเอาหกเอาหกเก้าบ่เก้าหกเป็นบ่
ใช่ ตัวเล็ก ตัวเล็ก
เอาเก้าหกครับผม
หนูมาดึงโชคให้พ่อสักอันลูก
เออ
นั่นนี่นี่นะ
ขอขายพอสอไหมในหกแปดให้แนว
ตัวเล็กตัวเล็กหนูมาดึงโชค
มี
เอา
ให้คุณพ่อ
มี
แปดสองบอคะ
สักอันลูก
มีเก้าหกไหมครับ
แปดสองอันนี้ลูกทางนี้ทางนี้
นี่ครับ
จะบาท
อันราคาเดียวกันกับยาย
ห้าร้อย
ครับผมห้าร้อยแปดสิบครับผม
เท่าไหร่ โอเค
ครับผม
โอเค
เอาหกเก้าน้ำบ่ครับ
บอครับเอาตัวเอาตัวเก้าหก
บอเนาะครับ ครับผม
เอาเก้าหกครับผมเนาะมาขึ้นไม่น้องกระแพง
นี่หลานนี่หกร้อยลูก
เพิ่นว่านอนห้องหนึ่งศูนย์สามเพิ่นซื้อศูนย์สามครับผมเนาะ
นี่หกร้อยเก้าหก
บอบอค่ะ
มาบอก
เออจ่ายเพิ่นไป มันเอาแพงคนจ่ายครับผมเนาะ
พี่มันนี่หนูสิขายให้พี่สุดหนึ่ง
เดี๋ยว จะเอาหลายแผงก่อนแบ่งกันไปจะเอาหลายแผง
มา ขอประเดิมน้องคนสิเฮงนี่ล่ะเอาอะไรอันนี้เก้าหก
บ่เอานี่แหละ
ห้าร้อยแปด
กับตัวนี้ตัวเดียวกัน
ห้าร้อยแปดสิบบาท
มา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 สิน้ำโชคให้ประเดิมให้แน่มามา
เดี๋ยวผมจะเอาหาอันเอาหลายแผงไหมครับเอาแบ่งกันแบ่งกันไปหลายแผง
มา ขามเด้ขามไปพี่แล้วก็ขามไปพุ่นตรงนี้กลางบอกท่านได้ได้อยู่
ไปโหลดไปโหลดไปโหลดไปแต่ไปโหลดไป
เก้าหก
นี่เอา
นี่ครับ
มาเอาตัวนี้กัน
สิบกว่าใบแล้ว
มา
ไปแล้วเด้อจ้ะ
หกหกบ่เอาครับบ่เอาหกหก
เออ เก้ากับหกตัวเดียวกัน
บ่ครับผมบ่เอา <laughs> อันนี้เพิ่นให้มันนี่
ครับผมห้าร้อยแปดสิบครับผม
นี่ครับ
เก้าหก
สี่ใบห้าร้อยแปดสิบนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเป็นหนึ่งแม่ครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับเหมาเก้าหกนะครับผม
ให้คุณพ่อสักอันไหมชอบอันไหนไหม
ของของเพิ่นจักบาท
ห้าร้อยแปดสิบครับ
ท่อกัน ท่อกันท่อกัน
ไอ้คอยบ่ยอมดอกว่าได้ขายให้ไอ้เนี่ยมานี่
หนูชอบอันไหน
บ่เอาหกหกบ่เอาครับผม
นี่ตัวกลับไปเดี๋ยวทนเนี่ย
บ่บ่กลับครับ แม่บ่กลับ
แต่มาเที่ยวกับยังกลับอยู่ค่าถ่ายรูปนี่เอาเอาเอาให้แน่เนี่ย
<laughs> ผมบ่กลับหกเก้าผมบ่มักหกเก้าครับผม
เอา สองหกเก้าน่ะเก้าศูนย์หนึ่งข้างหน้างามๆซื้อให้แน่
อ๋อ
สีชมพูชอบไหมลูกสีชมพู
ประเดิม หาตัวใดให้กับว่าเอาเอา
ก็บาทอันเอานี่
พอกันหาร้อยแปดสิบ
ว่าจะเอาบ่ว่าจะบ่กลับไหม
ครับ
โหลดกลับให้เราแน่
เอา
กลับให้เราแน่จ้ะ
เอาให้เพื่อนนี่แพงนี่เอาแพงนี่
ประเดิมอยู่นี่ เนี่ย
เอา
ถือคักๆแล้วพี่ถ่ายรูปพวกสันไว้เป็นหลักฐานอีกตั้งหากถ่ายพี่โอ
นี่ครับ
รางวัลที่หนึ่งอะมาหาเด้อ
หกเก้าครับผมเนาะหกเก้าเก้าหก
พี่อยู่นี่เก้าเก้าหก
วัดโพชัยพระอารามหลวง
นี่ครับ เก้าหกหกเก้าแต่ว่ามักหกเก้ามักแต่เก้าหก
ไว้ไว้ใบเอาอยู่ป่ะค่ะมีอยู่นี่มีหกใบหกร้อย
เดี๋ยว มึงแพงหนาครับผมเนี่ย แบ่งแบ่งกันไปไป
แบ่งแบ่งกันไป
อยู่นี่ค่ะให้เพิ่นมานี่แน่
เพิ่นประเดิมเด้เพิ่นประเดิม
ไป ไปมาฝั่งนี้เรามา
ใช่ใช่นี่สองแผงหนายังไม่ทันได้
เอานี่เก้าหกวะเอาจากคนคนละ
นี่ค่ะมีมีเอา
เอาคือแต่ละชุดหลายใบเถอะ
คนละชุดเอา
อ่ะนี่เอารวยผู้เดียวเลยครับ
เก้าเก้าหกนี่ค่ะ
เอาของเพิ่นกลับ
ครับ
กลับตัวบ่กลับตัว
นี่ค่ะ
มันมันมีแต่ตัวตรงครับตัวกลับเบิด
เก้าเก้าหก
เอาคนละใบคนละโอเค
อ่าครับ ครับผม
โอเค
ส่งมาได้เด้อซื้อหลายได้หลายเด้อ
โอนโอนแพงนั่นก็ได้ค่ะ
คนละเพิ่นก็ได้
พันสอง
ครับผม
พันหนึ่งร้อยหกสิบ
เออพันหนึ่งร้อยหกสิบก็ได้ได้
เออครับ
แมน
ค่ะได้
นี่ครับ
เดี๋ยวผม ใจแม่ครับ
ไป
อัน
ได้แล้วเรา
เสียคอแล้วให้ได้โซ่ไงได้ให้เด้อ
ครับผมพอ
ให้ได้ส่งใหญ่เด้อ
<laughs> พี่ครับ
ใส่รองเท้าเบอร์ใด
เบอร์สี่สิบสามครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาเบอร์สี่สาม
บอครับผมเนี่ย
เดี๋ยวผมยกให้แม่ไป อนุญาต
<laughs> มาไหวปูครับผมเนาะรองเท้าหายครับผม
ออกเก้าหกมาได้ตัวเดียวเต็มๆเลย
พันหนึ่งร้อยหกสิบเนาะ
โอเค
ครับผม
ไม่ได้โทรศัพท์ไง <laughs> ดังเองเลย
ค่ะค่ะเอาพี่
ไปเราทีนี้โอนเสร็จยัง กลับไปกินข้าวดีกว่าหิวข้าวแล้ว มาลูกไป
ครับผมถึงแล้วมันไงครับ
ครับผม
มีแปด
นับดูซิกี่ใบ เก้าหก
ปลอดภัยนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ้านปลอดภัย โชคใหญ่มาหากันใหม่เด้อ
ไปพัดลมก่อนร้อน
หนึ่ง เก้าหกหนึ่ง ทำไมเยอะจังเลย
จะ จะใบลงเบิดจะใบลงเบิดนะ
เริ่มเบิด
ไม่กินแล้วเชียงกว่า
จ้า
เริ่มเบิด อันนี้อันนี้สี่สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่
กี่ใบรวมหมด
ยี่สิบ สี่ห้าซาว ชุดสี่ใบมีห้าชุด
ห้าชุด
สองสี่ห้า
เก้าหกหกเก้าแต่ว่าผมมา เก้าหกผมมาหกเก้าก็ซื้อกลับไปครับผมเนาะนี่ครับยี่สิบใบแล้ว
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ใบ
ยี่สิบสี่ใบครับผมเนาะเอา
อันนี้ศูนย์สามแค่ชุดเดียว
ล่วงแล้ว นี่ครับ
ศูนย์สาม
เมื่อคืนนี่ครับผมนอนนอนห้อง นอนห้องหนึ่ง
ศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สามเนาะเมื่อคืนเนาะ
มักอยู่มักแต่ปู่บอกคุณแหละว่าจะซื้อไว้อยู่
ปู่ได้บอก
ปู่วัดป่าพุทธรักษา
บอกศูนย์สามเจ้
แม่นเพิ่นมาย่างมาบิณฑบาตเพิ่นก็มา บอกสุเทื่อเพิ่นบอกกระถือได้หลายคนได้ยินเพิ่นบอกสุเทื่อกระถือเพิ่นบอกอันนี้เพิ่นก็บอกตัวเดียว
อ๋อ
ศูนย์สามศูนย์สามเด้อเพิ่นว่า จักถือบ่ถือบ่ฮู้เด้อบอกไว้ซื่อๆเพิ่นว่า
คำแพง อ๋อปู่วัดป่าพุทธรักษาครับเนาะบอกศูนย์สามครับแต่ว่าผมมาตัวเลข เก้าหกหกเก้านะครับผมเนาะแต่ว่ามากก็คือเก้าหกครับผม ยี่สิบสี่ใบครับผมเนาะนี่ครับไม่ต้องกระแพงเก็บแล้วครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพร ให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะหลังจากผมขึ้นไหว้ปู่ครับผมลงมาครับผมรองเท้าหายหรือว่าเกือบหายครับผมเนาะ ก็ได้ซื้อเกือบใหม่ครับผม นี่ครับ รองเท้าใหม่ครับผมเนาะรองเท้าแตะเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ